ครับเรามาดูวิธีการเปิดหน้ายางพารากันเลยดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่หน่องนะครับพาทุกท่านมาที่สวนยางพารานะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูการกรีดยางพารากันแล้วนะครับแต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะกรีดยางพาราเนี่ยเราจะไปดูวิธีการเปิดหน้ายางกัน เราไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย อุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมีมีด อันนี้เรียกว่ามีด เปิด หน้ายางนะครับหรือว่ามีดกรีดยางนะครับนี่แหละนะครับเป็นมีดนะครับคมมากนะครับบอกเลยนะครับ สองนะครับ ก็จะมีช้อนนะครับ ช้อน เขาจะเอาไว้ใช้ทำอะไรเราค่อยไปดูนะครับ สามนะครับ นี่กระป๋องรองยางนะครับแล้วก็ลวดนะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ นะครับเปิดหน้ายางนะครับ นี่นะครับมีดคมมากนะครับบอกเลยนะครับ อ่ะอ่ะ นี่นะครับกรีดลงนะครับ จากด้านซ้ายลงมาทางด้านขวาเฉียงเฉียงลงนะครับ นี่นะฮะดูใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับพอให้เห็นยางก็พอนะครับอย่าให้ถึงแก่นนะครับ อ่าแล้วเราก็จะทำน้ำ ทาง ยางไหลลงนะครับ นี่อันนี้เรียกว่าเปิดหน้ายางนะครับเรียบร้อยหลังจากนั้นก็จะมีช้อนนะครับตอกเข้าไปนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับตอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลวดนะครับเรามัดลวดไว้ตรึงไว้กับต้นนะครับแล้วก็เอา กระป๋องนะครับหรือว่า เอาไว้รองยางนี่แหละนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเปิดหน้ายางนะครับ นี่แหละนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับต้องใช้ฝีมือและความชำนาญนะครับ ไม่ใช่ใครอยากทำก็ทำได้นะครับต้องมีการฝึกฝนนะครับ อ่าต้องมีการฝึกฝน นะครับถึงจะทำเป็นนะครับ แล้วก็ช่วงที่เขากรีดยางก็จะเป็นช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้ามืดนะครับแล้วแต่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณช่วง กลางคืนไปจนถึงดึกแล้วก็หรือว่าเป็นช่วงเช้ามืดจนถึงเช้านะครับ นี่เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การเปิดหน้ายางนะครับ ซึ่งจะเข้าสู่ฤดูการกรีดยางเนี่ยเราต้องมาทำการเปิดหน้ายางก่อนนะครับ นี่ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ยางก็เริ่มไหลออกมาแล้วนะฮะ ยางเริ่มไหลออกมา ไหลมาปุ๊บนะครับก็จะมาสู่ตรงนี้นะครับนี่ไหลลงไหลลง นะครับ นี่ลุ้นนะครับลุ้นยางหยดแรกนะครับ ลุ้นยางหยดแรก จะลงสู่โถนะครับหรือว่ากระป๋องรองยางนะครับ นี่เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้ละใกล้ละ ติ๊งอ่าลงไปแล้วนะครับหนึ่งหยดสองหยด อ่า อีกอีกสามหยด สี่หยด ห้าหยดนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูการกรีดยางพาราแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการเปิดหน้ายางกันก่อนนะฮะ เปิดหน้ายาง เปิดหน้ายางเสร็จนะครับเราถึงจะกรีดนะครับ เราจะเริ่มกรีดกันนะครับเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยชมบรรยากาศสวนยางกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการเปิดหน้ายางกันนะครับ ชมบรรยากาศสวนยางพารากันนะครับ สวนนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะฮะประมาณสิบสองปีนะครับ ปลูกมาได้สิบสองปีแล้วจริงๆแล้วก็ประมาณปีที่เจ็ด ปีที่แปดนี่ก็จะเริ่มกรีดยางกันได้แล้วนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับวันนี้เราก็จะได้เทคนิคหรือวิธีทำ อ่าการเปิดหน้ายางพารานะครับ อ่าสำหรับที่ใครทำสวนยางพาราอยู่ก็จะได้เทคนิคนี้ไปใช้กันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็ลั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง PHASA ON AIR นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย